นี่ ไข่เค็มครับ เดี๋ยววันนี้จะไปสอนทำไข่เค็ม วันนี้จะเปรียบเทียบสองแบบเลยนะ เป็นสูตรไทยกับสูตรจีน เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยว่าแบบไหนอร่อยกว่ากัน อย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef ให้ด้วยนะครับ เอาไข่เป็ดไป สองแผงครับ ได้ไข่เป็ดมาแล้ว อันนี้เรามาซื้อเกลือเป็นร้านขาย เอ่อเป็นร้านเขาเรียกอะไรอะ ร้านขายของชำอะนะครับ ก็เป็นร้านประจำที่เรามาซื้อที่นี่ก็เรียกว่าตลาดตาตองนะครับ ดูเกลือป่นหน่อยครับอ๋อเกือบโล โอเค เอาไปสองแพ็คครับ อันนี้แพ็คละสิบสองบาท ใครที่นึกอะไรไม่ออกจะมาซื้อวัตถุดิบนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ตลาดตาตองนะครับ หรือว่าแถวเนี้ยเขาจะเรียกว่าตลาดเดี๋ยวนะ ผมก็ไม่รู้ไงเรียกว่าอะไร ตลาดสดพิสุขาภิบาลสามนะครับ เดี๋ยวเราผสมน้ำเกลือนะครับ สูตรที่เป็นยาจีนก่อนนะครับ ก็จะมีโป๊ยกั๊กนะที่เราใช้ แล้วก็จะมีพริกไทยขาว เราก็จะมีเหล้าจีนนะครับ เราใช้ตัวนี้ เกลือที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเกลือตัวนี้ น้ำสองลิตรครับ ใส่น้ำลงไปก่อน เดี๋ยวเราคนเกลือกับน้ำนะครับ ให้เกลือละลายก่อน ตอนนี้เกลือละลายแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของโป๊ยกั๊กลงไปเลย พริกไทยขาวครับ อันนี้เป็นเหล้าจีนหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร้านขายวัตถุดิบอาหารที่เป็นอาหารจีนนะครับ ใส่ไปประมาณ หกสิบมิลลิลิตร ห้าสิบถึงหกสิบมิลลิลิตร นะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เราหาตะข่ายพลาสติกแบบนี้นะครับมาใส่ลงไปด้านบนเพื่อกดให้ไข่เนี่ยจมอยู่ใต้น้ำเกลือนะครับ ดันตะข่ายนะครับเพื่อที่จะกดไข่ให้มันจมอยู่ใต้น้ำเกลือแต่ว่าไข่เนี่ยบางทีมันลอยแล้วมันก็ดันดันตัวตะข่ายนะครับขึ้นมาวิธีป้องกันหรือว่าแก้ปัญหาก็คือหาตะเกียบแบบนี้นะครับมาขัดไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาฝาปิดนะครับมันจะได้ค้ำไม่ให้ไข่เนี่ยลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาฝามาปิด เสร็จแล้วนะครับเราก็ติดแท็กด้วยนะครับว่าเราได้เริ่มดองตั้งแต่วันไหนนะแล้วก็เป็นสูตรไหนนะครับอันนี้เป็นสูตรไข่เค็มจีนครับต่อไปไข่เค็มสูตรไทยง่ายๆเลยครับก็เกลือ นะครับเกลือสองร้อยกรัมต่อน้ำสองลิตรนะครับเดี๋ยวใส่น้ำไปก่อน เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับ คนเกลือให้ละลายเลย พอเกลือละลายแล้วนะครับจากนั้นไข่ที่ล้างไว้นะครับก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ผมค่อยๆหย่อนลงไปนะครับคือถ้าเกิดปล่อยแล้วเดี๋ยวมันกระแทกก้นแล้วมันจะแตกนะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็หย่อนลงไป แล้วก็เอาไอ้ตัวตะข่ายนะครับที่เป็นตะข่ายพลาสติกนะ ใส่เข้าไปเพื่อ กันไม่ให้มันมาลอยอยู่บนผิวๆนะ ติดแท็กด้วย ว่าเราเริ่มดองวันไหน เรียบร้อยครับอันนี้ก็เป็นไข่เค็มไทยนะครับอีกสิบห้าวันมาเจอกัน อ่าที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นไข่เค็มที่เราดองผ่านมาเจ็ดวันละ ขุ่นๆสีเข้มๆไข่เค็มจีนนะครับ ก็จะมีโป๊ยกั๊กนะครับแล้วก็มีตัว เหล้าจีนนะครับส่วนผสมอย่างอื่นส่วนด้านนี้นะครับใสๆจะเป็นไข่เค็มไทยนะ เดี๋ยวเราจะลองตอกไข่ดูนะครับว่าผ่านมาเจ็ดวันไข่เริ่มมี ลักษณะเป็นไข่เค็มหรือยังนะครับ ตัวไข่แดงเริ่มเซ็ตตัวนะครับเริ่มอยู่ตัวแล้วนะ
อันนี้เป็นไข่เจ็ดวันเหรอคะ
ไข่เจ็ดวันครับแต่จะเห็นไหมฮะเมื่อกี้มันยังเป็นลูกกลมๆนะพอวางสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มที่แบบแบนลงเห็นไหม ยังไม่แข็งตัวดี
ก็ต้องรอสิบห้าวัน
ใช่ สิบถึงสิบห้าวันเรามาดูไข่เค็มจีนนะครับ ก็จะเห็นว่าไข่เค็มไข่แดงเนี่ยเขาก็จะแบบมีความแข็งตัวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเวลาพอเราตอกแล้วเนี่ยมันก็จะแบนไปนะครับเดี๋ยวเราลองทอดเปรียบเทียบกันดูนะว่ารสชาติเนี่ยมันเริ่มแบบเป็นไข่เค็มหรือยัง ไข่เค็มไทยนะครับ อ่าที่ทอดเข้มนะครับอันนี้จะเป็นไข่เค็มไทยนะครับส่วนอันนี้ทอดขาวหน่อยเป็นไข่เค็มจีนนะครับ เดี๋ยวลองไข่เค็มจีนก่อน ผมลองชิมไข่ขาวแล้วนะครับ ของไข่เค็มจีนเริ่มมีรสชาติเค็มแล้วนะครับ เป็นลักษณะของแบบไข่เค็มแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูไข่เค็มไทยบ้าง นี่ เหมือนกันมีลักษณะของความเค็ม ไข่ขาวเนี่ยมันเป็นลักษณะของไข่เค็มแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูไข่แดงดีกว่า ไม่มีรสเค็ม แต่มันมีกลิ่นเหมือนไข่เค็ม อ่ามันมีความมัน นะครับแล้วมีความแบบเอ่อเขาเรียกอะไรครับมีความแบบ เป็นเนื้อทรายเล็กๆนะครับก็ เริ่มที่จะใกล้เข้าสู่การเป็นไข่เค็มแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูไข่เค็มจีนมั่ง ไข่เค็มแดงของจีนนะ รสชาติยังไม่เค็ม แต่กลิ่นของไข่เค็มเนี่ยออกมาเลยแล้วหอมมากๆ
ลองไข่เค็มไทยก่อน จะได้เปรียบเทียบได้ อืม ไข่เค็มไทยนะคะ ไข่ขาวมันจะมีความเค็มกว่าไข่เค็มจีนแต่ว่าไข่เค็มจีนอะไข่แดงมันหอมมันกว่า
อ่า อืมตอนนี้นะครับเราก็ดองไข่ของเราเนี่ย ปกติแล้วเราจะดองประมาณสิบห้าวันอันนี้มันเลยมาสองวันนะครับก็สิบเจ็ดวันละ ก็เดี๋ยวเราจะนำออกมาจากน้ำดองเกลือนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันด้วยว่าไข่เค็มที่เป็นไข่เค็มไทยกับไข่เค็มจีนเนี่ย รสชาติกลิ่นเขาต่างกันหรือเปล่านะครับ ไข่เค็มจีนครับ ไข่ดาวเค็มไทย อันนี้ไข่ดาวเค็มจีนนะครับ นี่ ไข่ดาวที่เป็นไข่เค็มไทยก่อนนะครับ ไข่แดงมันดีครับ ไข่ขาวก็มีความเค็มเหมือนไข่เค็มทั่วไปเลยนะครับ นี้เดี๋ยวลองชิมไข่ดาว ที่เป็นไข่เค็มจีนนะครับ อืม ความเค็มใกล้เคียงกัน ไข่แดงมีความมัน แต่สิ่งที่ต่างคือกลิ่นครับไข่ไข่เค็มจีนเนี่ยเขาจะมีกลิ่นของเหล้าจีนแล้วก็มีกลิ่นของตัว โป๊ยกั๊ก แนะนำให้ลองทำไข่เค็มจีนนะครับ จะมีกลิ่นอ่อนๆครับเป็นกลิ่นแบบเหล้าจีนอร่อยฮะ ก็มีความแปลกดีนะครับ เดี๋ยวลองไปคำนวณต้นทุนดีกว่าว่า สมมุติเราทำไข่เค็มสูตรเนี้ย ต้นทุนต่อใบหนึ่งอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนของไข่เค็มกันหน่อยนะครับผมคำนวณเป็นสองตารางแยกเป็นไข่เค็มไทยกับไข่เค็มจีนนะครับไข่เค็มไทยส่วนผสมเนี่ยก็จะมีแค่เกลือละลายน้ำซึ่งใช้น้ำสองลิตรนะครับเกลือสองขีดแล้วก็สูตรนี้เนี่ยเราสามารถดองไข่เค็มได้ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบหก ฟองครับเราใช้เป็นไข่เป็ดนะครับก็ราคาไข่เป็ดแล้วแต่พื้นที่นะครับที่ผมซื้อมานี่ก็แผงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็สูตรนี้นะครับสามสิบหกฟองเนี่ยใช้เงินไปหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับเวลาขายแนะนำให้ขายเป็นชุดชุดละหกฟองครับ ต้นทุนต่อชุดอยู่ที่สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่เจ็ดสิบหกบาทยี่สิบสี่สตางค์ถ้าสมมุติว่าเราขายแปดสิบเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าบาทห้าสิบมาดูไข่เค็มจีนครับแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของโป๊ยกั๊กเหล้าจีนพริกไทยเม็ดนะครับก็เหมือนกันครับใช้น้ำสองลิตรก็ดองไข่ได้ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบหก ฟอง ใช้เงินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ตีไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับ ถ้าขายเป็นชุดชุดละหกฟองเนี่ยต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสาม สตางค์ ถ้าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบแปด สตางค์ขาย แปดสิบ เท่ากันก็จะได้กำไร สี่สิบแปดบาท สิบเจ็ด สตางค์เวลาขายเนี่ยขายราคาเดียวกันก็ได้นะครับให้ลูกค้าเลือกว่าอยากได้แบบจีนหรือแบบไทยนะครับของแบบจีนเนี่ยความแตกต่างคือเราได้ความหอมของกลิ่นนะครับที่ได้จากเหล้าจีนเป็นกลิ่นอ่อนๆนะครับแล้วก็โป๊ยกั๊กนะครับหรือถ้าใครจะให้ราคาต่างกันก็อาจจะเพิ่มราคาขาย ห้า บาทก็ได้นะครับเราก็แนะนำลูกค้าว่าตัวนี้มันจะเป็นสูตรจีนมีกลิ่นหอมกว่า